วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ก็จะ พูดธรรมะของพระพุทธเจ้า ในเรื่อง กาลามสูตร หลักกาลามสูตร 10 ประการ ที่ พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสเข้าไว้ ก็มี หลายพระสูตรไม่ใช่มีพระสูตรเดียว ก็ตรัสสอนคนนั้น สอนคนนี้ ถ้าไปเปิด อ่านก็จะเจอว่า กาลามสูตร 10 เนี่ย หลักใหญ่ๆหัวข้อสำคัญสำคัญก็มี 10 ประการ แต่สิ่งที่อาตมาจะนำเสนอ ในตรงนี้ก็คือเรื่องศรัทธาความเชื่อ พระพุทธเจ้า ท่านกล่าวเตือน ว่าอย่าเพิ่งเชื่อ ในเรื่องอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้ยินได้ฟัง ที่เราคิดที่เราคำนวณ ที่เราทำอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งเหล่านั้น ใคร่ครวญดูก่อน ว่ามันเป็นเหตุของการเกิดบุญเกิดกุศลไหม เป็นเหตุของการเกิดบาปเกิดอกุศลไหม ถ้าเป็นเหตุของการเกิดบุญเกิดกุศล ก็ ทำได้ ถ้ามันเป็นเหตุของการเกิดบาปเกิดอกุศลก็ยับยั้งไว้ก่อน ยังไม่ต้องรีบลงมือทำ เพราะมันจะมีวิบากส่งผล ให้เราต้อง ไปกินไปใช้ ในภพหน้าอีก <laughs> พูดว่าเรามีทุนไปกินไปใช้ในภพหน้าอีกนะ ก็ ทุนตัวนี้เราจะพูดฝ่ายอกุศลฝ่ายเดียวก็ไม่ได้หรอกก็ฝ่ายกุศลด้วย คือเราก็เอาทุนตัวนี้ไปกินไปใช้ในภพหน้า ตามคำที่พระพุทธเจ้าพูดตามคำที่พระพุทธเจ้าตรัส ไว้ในพระไตรปิฎกก็มีหลายพระสูตรที่พูดใน แนวอย่างนี้ ก็ จะวกกลับเข้ามาตรงที่ว่าหลักกาลามสูตร 10ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอย่าเพิ่งเชื่อนะ อย่าเพิ่งเชื่อไม่ใช่ไม่ให้เชื่อ พระองค์ตรัสว่าอย่าเพิ่งเชื่อ หนึ่ง อย่าเพิ่งเชื่อเพราะ ฟังตามๆกันมา สองอย่าเพิ่งเชื่อเพราะทำตามๆกันมา สามอย่าเพิ่งเชื่อเพราะคำล่ำลือข่าวลือ สี่อย่าเชื่อเพราะอ้างตำรานะ ห้า อย่าเชื่อเพราะ นึกคิดเอาเอง 6 อย่าเชื่อเพราะ คาดเดา 7 อย่าเชื่อเพราะ มันมีเหตุผลที่ควรเชื่อ 8 อย่าเชื่อเพราะ มันเข้ากับลัทธิของเรา 9 อย่าเชื่อเพราะ ผู้พูด เป็นคนน่าเชื่อถือ เชื่อถือได้อะผู้พูด มียศมีศักดิ์มีอำนาจวาสนา ประมาณนั้น ข้อ 10 อย่าเชื่อเพราะ สมณะนั้นเป็นครูเป็นอาจารย์ของเรา นะ คือสมณะนี่ ก็ จะแปลว่าพระก็ได้มั้งอันนี้อาตมาไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าดูในพระไตรปิฎกสมณะนี่คือนักบวช ทุกๆนักบวชประมาณนั้นเรียกรวมว่าสมณะ ถ้าเรามีอาจารย์ ที่ ต้องจำกัดคำว่าที่ยังไม่เป็นอริยะเนี่ย หรือเป็นอริยะแต่เราไม่รู้เป็นอริยะไอ้ตรงนี้ก็สับสนอยู่เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่สติปัญญาของใครของมัน พระองค์ก็ตรัสว่าอย่าเพิ่งเชื่อ ต้องใคร่ครวญก่อน หาเหตุหาผลก่อน ว่าทำแล้วเกิดกุศลไหมหรือทำแล้วเกิดอกุศลประมาณนี้ หลักใหญ่ใจความของเรา ที่เป็นพุทธบริษัทด้วยกันเนี่ย จริงๆแล้วการฟังตามๆกันมาเนี่ยเรามีมานานแล้วทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ การทำความดี หรือความชั่วที่ทำ เพราะ ฟังตามๆกันมาทุกวันนี้อาตมาก็ยังมองว่ามันยังมีอยู่นะไม่ใช่ไม่มี แต่ใครจะกล้า ชี้แจงไหม บอกไหมเนี่ยปัญหา เพราะ <laughs> มันเกิด ผลลบซะเป็นส่วนมาก ผลดีมันจะเกิดก็ต่อเมื่อเราพูดกับคนที่มีปัญญาเท่านั้นผลดีมันจึงจะเกิดประมาณนี้ สอง ทำตามๆกันมาอันนี้เราก็เห็นอยู่ ต้องบอกว่าเห็นอยู่เกลื่อนประเทศแหละไม่ว่าจะเป็น ภาคไหนหรอกมันก็มีทำตามๆกันมา หลายอย่าง ที่ใช้ว่าเนี่ย เป็นเรื่องของการทำบุญในศาสนาอะไรประมาณนี้นะ ก็ทำกัน เห็นอยู่บางครั้ง อาตมาก็ยังไปร่วมพิธีกรรมเหล่านี้ด้วยกับเขาเลย เพราะอะไรเราไม่มีอำนาจวาสนาบารมีที่จะไป พูดไปชี้แจงให้เขา หันเข้ามาหาพระพุทธเจ้าโดยตรงได้ต้องพูดกันแบบประมาณนี้ เราไม่มีอำนาจขนาดนั้น แล้วเราก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยน่าเชื่อถือสำหรับ <laughs> บุคคลผู้พบเห็นเราด้วยประมาณนี้ แล้วก็การเชื่อข่าวลืออันนี้ก็ มีเยอะ ประเทศไทยมีเยอะการเชื่อข่าวลือเยอะ แล้วก็ อ้างตำรา เชื่อเพราะอ้างตำรา อันนี้ขอพูดไว้ตรงนี้เลยว่าตำราเนี่ยพระไตรปิฎกนี่ไม่ใช่ตำรานะ ต้องทำความเข้าใจก่อนพระไตรปิฎกไม่ใช่ตำราถึงแม้ว่าจะเขียนเป็นรูปเล่มของตำรา แต่คำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่ตำรา คำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เป็นตำราเพราะ ได้เกิดการรวบรวมคำสอนพระพุทธเจ้าไว้ ในรูปเล่มที่เรียกว่าพระไตรปิฎก ตอนนี้เรามาตีขลุกตีขลุมเอาเองว่าพระไตรปิฎกเป็นตำรา อันเนี้ยอาตมาไม่เห็นด้วย โดยประการทั้งสิ้น ใครจะพูดดีอ้างเหตุผลยังไงก็แล้วแต่อาตมาไม่เห็นด้วยว่าพระไตรปิฎกเป็นตำรา นะก็ขอชี้แจงนี่เป็นความเห็นส่วนตัว ก็ไม่คัดค้าน ในความเห็นของคนอื่น ที่เขาจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่สำคัญ แต่ความเห็นของอาตมาคือพระไตรปิฎกไม่ใช่ตำรา เป็นคำที่สะอาดบริสุทธิ์ ของพระพุทธเจ้าแล้วก็ถูกรวบรวมไว้ โดยพระสาวกของพระพุทธเจ้า จนมาถึงพวกเราเนี่ย ที่ได้เล่าเรียนศึกษา และอาตมาก็ยังขอ ขอบคุณ พระสาวกที่ท่านได้ทำการแปล เรียบเรียง ออกมาจากภาษาบาลี ที่ทำให้อาตมาสบายไม่ต้องไปเรียนภาษาบาลีก็สามารถอ่านคำของ พระพุทธเจ้าได้ แล้วก็สามารถ ทำความเข้าใจในคำของพระพุทธเจ้าได้ ประมาณนี้ นะ นี่คือความเห็นของอาตมาอาจจะ ผิดใจใครหลายๆคน ก็ได้ ตรงนี้ไม่ว่ากัน อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัว แล้วมาข้อที่เท่าไหร่ มาข้อที่5การคิด เอาเอง ตรงนี้มีไหมมี อย่าเชื่อเพราะคิดเอง คาดเดามีไหมมีอย่าเชื่อเพราะการเดา อย่าเพิ่งเชื่อนะ ทิ้งคำเพิ่งไปซะแล้วอย่าเพิ่งเชื่อ ว่าการคิดอย่าเพิ่งเชื่อเพราะการเดา อย่าเชื่อเพราะ มันมีเหตุผล เหตุผลนี่ก็สำคัญนะทุกวันนี้เขาพูดกันด้วยเหตุด้วยผลกันทั้งนั้นแหละ ใครพูดมีเหตุมีผลก็ชนะไป ใครพูดไม่มีเหตุไม่มีผลก็แพ้ไป ก็ประมาณนี้ แล้วก็ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะมันเข้ากับลัทธิเรา มันเข้ากับความเห็นเราอันนี้พระพุทธเจ้าก็ห้าม ว่าอย่าเพิ่งเชื่อไม่ใช่ห้ามเชื่อนะอย่าเพิ่งเชื่อใคร่ครวญก่อน โยนิโสมนสิการก่อนนะ แล้วก็ข้อที่8บุคคลผู้พูดนั้น เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ ตรงนี้ก็สำคัญ และ ข้อที่10อย่าเชื่อเพราะสมณะนั้นเป็นครูเป็นอาจารย์ของเรา นี่พระพุทธเจ้าป้องกันเรานะ ต้องใช้คำว่าอาตมาขอใช้คำว่าพระพุทธเจ้าป้องกันเราทำ สิ่งที่ผิดเพราะมันเป็นผลลบให้กับชีวิตเรา ถ้าทำผิดนี่เป็นผลลบกับชีวิตเราแล้วเราทำผิดมันก็ติดตัวติดใจเราไปจนกระทั่งตายนั่นแหละ ตายแล้วยังไม่พอ มันไปส่งผลให้เกิด ในชาติใหม่มันก็ยังตามไปอีกตามไปให้ผลอีกประมาณนี้ถ้าเป็นกุศลตามไปให้ผลมันก็ <laughs> โชคดีแต่ถ้าเป็นอกุศลตามไปผลมันก็โชคร้ายประมาณนี้ แล้วมีข้อไหนอีกล่ะ มันก็หมดแล้วมีแค่10ข้อเพราะฉะนั้น คำว่าศรัทธาของพระพุทธเจ้า มันเป็นคำที่ควรเอามาใช้กับเรื่องหลักกาลามสูตร10นี่เป็นอย่างมากเลย เชื่อเราอย่าเชื่อผิด เชื่อเราต้องมีปัญญาประกอบด้วย อย่าเชื่อเพราะเชื่ออย่างเดียวมันก็ทำให้เราหลงงมงายไป บางทีมันกลายไปเป็นมิจฉาทิฏฐิเฉยเลยเราก็ไม่รู้ เพราะเราขาดหลักการใคร่ครวญโยนิโสมนสิการ ตรงนี้ก็สำคัญสำหรับพุทธบริษัทเรา เราจะเห็น พุทธบริษัทผู้ เป็นผู้นำทางโลกวิญญาณเป็นผู้นำทางคำสอนหรือเป็นผู้นำทางศาสนาอะไรนี่แหละ เราก็เห็นว่า เอ๊ะทำไม ท่านนั้นทำอย่างนั้นทำไมท่านนี้ทำอย่างนี้ ทำไมคำสอนอย่างหนึ่งแล้วท่านนั้น ทำอีกอย่างหนึ่ง เราก็จะเห็นแต่เราก็พูดไม่ได้ เพราะ ท่านมี บารมี <laughs> ต้องบอกว่าท่านมีบารมีที่อยู่เหนือเราที่เราจะไป กล่าวจ้วงจาบท่านได้ก็ประมาณหนึ่ง แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์จะเสื่อมนั้นเพราะ พวกเราไม่ใส่ใจจำคำสอนพระองค์ แล้วก็พูดผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน จากคำสอนที่พระองค์ พูดไว้อย่างเช่นว่า พระองค์เคยตรัสอย่างนี้ แต่บอกว่าพระองค์ไม่ได้ตรัส พระองค์เคยทำอย่างนี้แต่บอกว่าพระองค์ไม่ได้ทำ เนี่ย อันนี้ก็มีหลักอยู่ใน ไหนนะ ในพระสูตรนี่แหละอาตมา จำไม่ผิดอยู่ในพระสูตรนี่แหละที่ว่า เหตุที่ทำให้ศาสนาเสื่อมทำให้คำสอนของพระองค์เสื่อมไปเนี่ยเพราะเหตุการณ์อย่างนี้ แล้วก็ สิ่งที่พระองค์ไม่ได้ทำบอกว่าพระองค์ทำ ข้อนี้ก็สำคัญเพราะเราเห็น ที่มีหลักฐานในพระไตรปิฎก ว่าเอ๊ะเรื่องอย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ทำแต่ว่าพระสาวกเราทำไมถึงทำกันเยอะเลยตอนนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ เราก็พูดไม่ได้ เพราะมันเป็นความเชื่อที่ทำตามๆกันมาสืบๆกันมาประมาณนั้น มันก็แก้ไขยากนะ ว่าที่จริง มันก็แก้ไขยาก แต่พระพุทธเจ้าก็บอกว่า ใคร่ครวญโยนิโสมนสิการใคร่ครวญไตร่ตรองหาเหตุหาผล เพื่อ ความสุขสบายของเรา พระองค์ตรัสคำสอน มาทั้งหมดทั้งมวลเพื่อความสุขของพวกเราไม่ได้เพื่อให้ใครไปเคารพนับถือพระองค์ พระองค์เคยตรัสไว้ว่า พรหมจรรย์นี้ ไม่ใช่เพื่อ ความเคารพสักการะของบุคคลทั่วไปพรหมจรรย์นี้ไม่ใช่ว่า มีไว้เพื่อ ข่มลัทธิอื่นทำลายลัทธิอื่นก็ไม่ใช่ แต่พรหมจรรย์นี้มีเพื่อความบริสุทธิ์สะอาด จาก กิเลสอาสวะตัณหาอุปาทานเป็นผู้หลุดพ้น ถึงวิมุตติสุข คือนิพพาน เป็นที่สุดของ พรหมจรรย์นี้วันนี้ ก็เอาประมาณนี้แหละ สุดท้ายนี้ก็ จบ เนาะ